เออก็ตังค์ไม่มีอยู่กับกูเลย
โอ้ยน่ารักว่ะ
เออเอาแบบว่า ก็เมียเมียซื้อให้เราก็เลยแบบว่าเออเอาดูคติไปขายแม่งเลย แล้วก็เลยไม่ได้ซื้อกระเป๋าให้เมีย
แต่
จริงๆแล้วคือกูไม่มีตังค์เลยไง
คำเตือนคลิปนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปให้สวมใส่แว่นและหน้ากากอนามัยก่อนรับชมคลิปนี้ส่วนเด็กและเยาวชนหรือเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดควรใส่กางเกงในและพกผ้าอ้อมก่อนที่จะมานั่งดูคลิปนี้แบบชิวๆคลิปใหม่จะมาทุกวันอังคารเสาร์แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเมื่อดูจบเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันด้วยนะครับ
โอเคนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรมนะฮะแล้วก็อันนี้คือเป็นที่ที่พักของเราแต่เนื่องจากว่าเมื่อกี้แจ็คแปปโฮนะฮะไลน์มาเหมือนโลกกลมมากเลยตัวเองน้องบอกว่าพี่มาไวๆหน่อยเขาจะเป่าเค้กนะฮะนี่นี่เดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่นี่ แจ็คแปปโฮนะฮะ เนี่ยฮะไลน์มาบอกพี่บอยอยู่แถวไหนกลายเป็นว่านี่ เหลือแค่ แค่สามนาทีฮะถึงที่พัก นะฮะดูดิคือแบบงงมากเลยฮะดวงสมพงษ์กันจริงๆนะฮะไปเดี๋ยวเราไปกับน้องนอยเดโวนะฮะแล้วก็น้องแอลแล้วก็แฟนพี่บอยนะฮะไปเป่าเค้กให้กับน้องแตงโมกันไป ไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ไป let's go เออมีผมก็บอกมาหมดมาหมดแล้วนะบอกมาไม่หมดไม่แค่นั้น
ไม่ได้มาก็ได้
ไม่เอาพี่ผมไม่ชอบโกหกพี่บอย
เออพี่กลับไปรับกำไรก่อน
ที่เราจะเราจองให้ไอ้แชมป์แบบไอ้
ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์อยู่นี่
โอ้ยเฮียพูดล่าไงวะ
เนี่ยตอนแรก
เดี๋ยวกลับไปรับเสร็จยัง
ที่ที่แอลบอกให้เอาตรงเนี้ยแต่มันเต็มกำไรบอก
ไม่เสร็จยัง
เต็มเพราะว่าไอ้แจ็คเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผมบอยสติ๊กเกอร์ชอบเกาะครับผมวันนี้วันนี้เกาะมาถึงหัวหินนะครับ
ครับผมอันไหนๆแล้วตกน้ำเลยว่ะ
ตอนตามตอนตามอยู่
วันนี้ก็คือต้องบอกเลยพี่บอยพี่บอยมาเกาะยันยันหัวหินเลยนะครับ
หัวหินวันนี้มามาวันอะไรฉลองแล้ว
วันเกิดเมียสี
วันเกิดเมีย
วันเกิดสีภรรยา
เอาสีภรรยา
สีภรรยา
สีภรรยาคนไหนอ่ะมีมีสี่ห้าคนอ่ะ
มีหลายเนี่ยทุกคน
นี่น้องสมโอนี่มา
ใส่ชุดเนี้ย
แตงโมเออน้องแตงโม โอ้โหเจ็บตีนกู
นี่ไงพี่บอยเนี่ยเขาเป็นคนออกแนวคิด
ชื่อนุ่นไม่ใช่นุ่น
ทำไมตัวจริงน่ารักอย่างเงี้ย
ธรรมดาครับ
ตัวจริงสวยอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอยรีบมา
จะล่อเมียกูแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพี่บอยนั่งก่อนเลยเดี๋ยวเรา
พี่บอยนั่งเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ต้องนั่งตรงนู้น
อันนี้อันนี้
อันนี้คือที่พี่บอย
พี่บอย
อ๋อที่พี่บอย
ไม่เขาจะคุยกัน
อ้าวเหรอ
พี่จุ๊บจิ๊บดีกว่า
ครับ
ประธานกลุ่มเรา
พี่ใหญ่สุดอ่ะพี่ใหญ่อวยพรน้อง
อวยพรให้น้องหน่อย
อวยพรนะครับก็ขอให้วันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับก็ขอให้ราบรื่นทุกเส้นทางที่หวังมีพลังทุกฝันที่สรรสร้างสำเร็จทุกๆหนทางสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจศัตรูใดคิดร้ายให้พ่ายแพ้ให้มีแต่อำนาจวาสนาให้รุ่งโรจน์โชติช่วงในดวงชะตาให้มั่งคั่งให้ก้าวหน้าผาสุขเอ่ยครับ
โอ้
ย Happy Birthday นะครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ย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 กอดเมียด้วยกอดเมีย
เฮ้ยเอางั้นเลยพี่อันนี้ไม่ใช่การแสดงนี่คือของจริง
อันนี้ของจริงนะเอาน้องหน่อยน้องหน่อยน้องหน่อยเดี๋ยวว่ามา เอาเอาพอให้น้อง
น้องหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเราเรา
โอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
แต่มาแต่
อันนี้จะเป่าอย่างเดียวเลย
น้องนอนเร็วว่า
สุขภาพแข็งแรง
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยโน่นคนนี้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี่ย้ายกูไปเกาะเขาไงก็
ไม่ไม่กูถาม
เกาะมึงก็ถูก
ไหวไหมไหวไหม
ก็ไหว
เอาลองลองดิไปลองคืน
สักหนึ่ง อี พี ไหม
เออดิ
ทำไมตัวเองสวยขึ้นอ่ะ
พี่บอยคิดอะไรพี่บอยคิด
ผมชม
เฮ้ยแต่แฟนพี่ก็หน้าแล้วผมอยากลอก
แม่ ผัดกันแรกกันคนละ อี พี
เขาส่งมุกมาเนี่ยแม่ให้มาแม่ให้มา
อ๋อเหรอ
แม่แม่ให้มา แม่ให้มาเท่าไหร่
อวยพรยัง
ให้พี่บอยเลย
อวยพรอ่ะพี่แชมป์มาพี่แชมป์มาเดี๋ยวของขวัญตามมานะรถรถเฟอร์รารี่หนึ่งคันนะนี่สปอนเซอร์สามร้อยเลย
จากสติ๊กเกอร์บอยสติ๊กเกอร์ครับเพราะว่าล่าสุดขายกำไรดีนะสามกรเข้าด้วยนะฮะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูแล้ว
สัตว์มากทุกอย่างครับขอให้รักกันนานๆอยู่กันไป
เอาดิเฮ้ยจริงๆวันเนี้ยเป็นเป็นแบบงงมากเลยนะกูเจอกันได้ไง
คือผมมาจำได้ว่าวันเกิดเพราะว่าแฟนแฟนอะไรบอกเออน่าจะวันเกิดแตงโมแล้วเห็นบรรยากาศเนี่ยก็เลยพักพี่บอยบอกเอ้ยมาเลยต้องมา
เออต้องมาต้องมาเออ
พัทยา
มาจากกรุงเทพ
แต่ตอนแรกว่าแต่ตอนแรกบอกว่าถ้าอยู่รังสิตไปไหมไม่ไป ส่งแล้วจ้ามาสามนาทีกูเลยมา
คือจะบอกว่าพี่บอยอยู่หลังบ้านนี่มาพักมาพักเนี่ยสามสองวันละ
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่
แล้วนี่เรามี
เชี่ยมันมีมันมีเหมือนกัน
ก็ผมมีของสัมมนาคุณ
ครับอ๋อสัมมนาคุณน้ำน้ำชาน้ำชาเดี๋ยวพี่เบสพาพี่เช่มาด้วย
ใช่เลยเต็มที่เลย
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
อ๋อนี่แหละครับก็คือตามเลเวลไงคุณคุณมีได้กินสภาพว่ากินแค่นี้ก็ถือว่าหรูแล้วครับ
แล้วแล้วแข่งก้อนไหนเย็นบ้างฮะ
ฮะก้อนนี่เย็นทุกก้อนครับ
เย็นทุกก้อนเลยลองชิมดูก่อนนี้มันเย็นไหม
ลองลองลอง
ขอบคุณน้อง
อ่า
ขอบคุณก่อนนะ
พี่บอยไม่เชื่อว่าเย็น
ไม่เชื่อพี่บอยพี่บอยลองดูเย็น
พี่บอยก้อนใหม่ไหมเนี่ยพี่เล่นกันด้วย
บอยไม่เชื่อว่าเย็น
โอเคก็เดี๋ยวไป happy birthday น้องกันเลย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศใกล้ละใกล้ละประสาทร้อนเลยนะ
ใกล้ละ
เออใกล้ละ
ใกล้ละใกล้ละเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์ธรรมดา
เลียเลียโชว์ไง
เลียเลีย
ไหนลิ้นลิ้น warm warm ลิ้น
ลิ้
ลิ้นเร็ว
ลิ้นหมูวะ
กล้องจับทันไหม
จับกี่วิโอ้ยเหี้ยลิ้นหมูอ่ะ
ไป slow นะไป slow เอา ผมรู้ว่ากล้องกล้องไม่ทันอยู่แล้ว
ยังไงนะ
อันนี้น่าจะได้เต็มที่หกสิบ เอฟ พี เอส น่าจะจับไม่ทันอยู่แล้ว
มึงเร็วเกินไปคนถือกล้องเขาสั่นหมดแล้วเนี่ย
เสียวดิคนถือกล้องโคตรเสียวเลยดูดิ
เฮ้ยเบียร์พี่บอยเฮ้ยเบียร์พี่บอยไอ้แจ็คเบียร์พี่บอยเฮ้ยแจ็คโอ้โหกดหัวอะไรเนี่ยเลี้ยงบาสอีกแล้วเลี้ยง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนโดน
โอ้ยจะรีบไปไหนเนี่ยเมียกูไอ้สัส แม่งไม่ได้เลยอยู่กับกล้องไม่ได้เลยตลอด
ไม่ พี่อยากงัดสู้อ่ะเผื่อมันเสียวหัวไง
โอ้ย
เฮ้ยใส่กระโปรงยาวมึงจะ
เฮ้ยใครถีบผมวะ
ไม่มีครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็ดูเพื่อนๆวันนี้มากันเยอะนะฮะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ดูงงไปหมดเลยอ่ะ ไม่กูวางสายพี่แป้งไปเลยอ่ะ
เฮ้ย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  happy happy birthday happy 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 ปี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  happy birthday to you เฮ้ยเฮ้ย เอาเหี้ยไปต่อแล้ว
เดี๋ยวร่วงเอาไปนะ
เป่าดิ
เป่าดิ
ระเบิดตุ้ม
ไม่เป่า ดึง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 ตังดึงตัง ดึงตัง
ดึงตังดึงตัง
ดึงตัง
เออ ระเบิดโกดังพังอีก
โอ้ยก็โบมือสองนะ
รองเท้ารองเท้า
ค่อยๆแกะอีหมู
ดูสีหน้าคนดีใจ
อุ้ยของจริงว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงไหมเนี่ย
กระเป๋ากระเป๋าร้อยสิบเก้าร้อยสิบนิ้ว
ไม่ใช่ดูดีๆมันลงเกลือ แต่ว่าเนี่ย
ใช่เหรอ
ถามจริง
ว่าแล้วมันดูเค็มๆ
มึงดูดีๆ
มีตังค์อยู่ข้างในเปล่ามีตังค์
มา
ตังค์อยู่ไหนเปล่า
มา
ความจริง
เออบอกความจริงด้วย
คือกูไปซื้อกับพี่น็อตพี่กิฟมาแบบว่าหนีมึงไปอ่ะมึงคิดดูดิ
วันที่บอกไปล้างรถ
ไปสยามพารากอนไอ้เหี้ยแล้วแบบกูเด็กมันนอกไม่เคยเข้าไปเดิน
โอ้ซึ้งอ่ะซึ้ง
ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วบุ๊กเยอะกิน
เออไอ้เหี้ยบุ๊กแม่งพาเกมไปรอบนึงเมื่อกี้พาเกมอีก
ยืมตังค์ใคร
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตั้งใจฟังอ่ะ
ไม่ได้ยืมตังค์ใครเลยคือเราตังค์ตัวเองแต่ว่าเราลดดูคติไปขายเราลดดูคติไปขายเราลดดูคติ อยู่กับกูเลย
โอ้ยน่ารักว่ะ
เออเอาแบบว่า ก็เมียเมียซื้อให้เราก็เลยแบบว่าเออเอาดูคติไปขายแม่งเลย แล้วก็เลยไม่ได้ซื้อกระเป๋าให้เมีย
แต่
จริงๆแล้วคือกูไม่มีตังค์เลยไง
คลาสสิกจัมโบ้โอ้
แต่แต่ว่าที่จริงอะดูคาติมันสามแสนเลยนะ ไอ้กระเป๋า
อันนี้ใบละล้าน
แล้วตังค์ที่เหลืออยู่ไหน
อ้าว
ไอ้แม่ทุกบาททุกสตางค์เลยกูจะมาซื้อแล้วอันนี้เรื่องจริงเลยกูฝากพี่ยะไปขายแต่ว่าพี่ยะไปส่งยัง
ไปส่งพรุ่งนี้วันวันเรากลับอ่ะ
เออ
ไม่ขับแล้วหรอ
ไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะกูซื้อให้มึงเลย
หอมแก้ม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 โอ้ย
กูก็งงเหมือนกันว่าทำไมผู้หญิงมันชอบอะไรวะคือกระเป๋าอะไรวะ เออ
กระเป๋ากับผัวมันเลือกกระเป๋า
หอมแก้มเนี่ย
สองแสน
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
โอเคเป็นไงบ้างฮะก่อนจะจบคลิปนะฮะต้องบอกว่าขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะวันนี้เอาเสื้อ สวยๆมาให้เราใส่นะฮะตอนนี้เสื้อแนว street นี่ค่อนข้างเยอะมากนะฮะคุณผู้ชม ก็ขอบคุณหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะฮะเป็นแบรนด์นี้นะฮะแพ็กเกจสวยมากกล่องเกิน ก็นะอุดหนุนกันไปนะฮะเพื่อนๆ เขาก็เอามาให้ใส่แล้วก็จัดไปฮะเราชอบอยู่แล้วนะ street นะก็คลิปนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากนะฮะสำหรับแจ็คแปปโฮผมมองว่า เขา น่ารักอะ่ะผมเห็นแบบเอารถดูคาติไปขายมาซื้อกระเป๋าให้กับแฟนโดยที่แบบว่าไม่ได้คิดอะไรแบบ คิดว่าวันเกิดแฟนทั้งทีก็ทำให้เต็มที่ที่สุดนะฮะน้องทั้งสองน่ารักมากก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะฮะรักกันอย่างนี้ตลอดไปนะฮะแล้วก็ Happy Birthday น้องแตงโมด้วยนะฮะขอให้สมหวังสำเร็จทุกประการมีแฟนดีๆแบบนี้แล้วก็ รวยๆนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่านี้แล้วก็ทั้งแจ็คแปปโฮนะฮะก็ขอให้สิบล้าน sub ไวๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากติดตามเยอะๆหน่อยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ